สวัสดีครับ ผมโจ้ HYPETECH นะครับ วันนี้เราจะกลับมาสอนการตั้งค่า Alexa ประจำสัปดาห์กันนะครับ เป็น trick เล็กๆ น้อยๆ ในการตั้งค่าตัวภาษาของลำโพง Echo Dot ของเราเนาะ โดยตัวลำโพง Echo Dot ของเราเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้สามารถรับฟังเสียงแล้วก็ตอบโต้ได้อย่างมากสุดที่ 2 ภาษานะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ในกรณีที่เผื่อบางบ้านมีคนที่สามารถสื่อสารได้มากกว่า 2 ภาษาเนาะ หรือว่ามีคนหลายเชื้อชาติอยู่ในพื้นที่area บ้านหรือออฟฟิศนั้นๆนะครับ โดยวิธีการตั้งค่าตัวภาษาเนี่ยก็ให้เข้ามาตรงที่ device เนาะ แล้วก็เลือกตัวลำโพง Echo Dot นะครับ ให้หาคำว่า Language เนาะ อันนี้จะเห็นว่ามันจะมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกที่ภาษา English United States ของเรานะครับ ก็คือตอนนี้เรา setting ไว้เป็น default ก็คือมันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ สำเนียง USA แล้วก็ Alexa ก็จะมี support ภาษาอื่นๆให้นะครับ พวก Dutch English อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นภาษา 2 ภาษานะครับ ถ้าเป็น English อย่างเดียวก็คือจะรับได้ภาษาเดียว พวกนี้ก็เป็นพวกสำเนียงแคนาดา อินเดีย ออสเตรเลีย หรือว่า UK เนาะ การที่เราจะตั้ง Alexa ให้สามารถรับได้ 2 ภาษาก็คือต้องเลือกที่ตรง English แล้วก็ slash ภาษาอื่นๆไปนะครับ ตามที่เราอยากจะ test อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง test เป็น English slash Italiano เนาะ ก็คือภาษาอิตาลี เป็น United States มันก็จะมีอัปเดตอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าจะมีเครื่องหมายถูกสีฟ้าอยู่หลังภาษาที่เราเลือกเนาะ โดยทั่วไปแล้วตัว Alexa ก็จะรองรับได้พวกฝรั่งเศส อิตาลี โปรตุเกส สเปน อะไรประมาณนี้เนาะ โซนยุโรปเป็นหลัก แล้วก็เป็นพวกภาษาจีนนะครับ อันนี้จะเห็นว่าตอนนี้เราเซตไว้แล้วนะว่าให้สามารถรับฟังเสียงแล้วก็ตอบโต้ได้ 2 ภาษานะครับ ก็คือภาษาอังกฤษกับภาษาอิตาลี มาลอง test กันดูนะครับ Alexa what the weather today?
In Mueang Saraburi, it's 29 degrees Celsius with cloudy skies. Tonight's forecast calls for more of the same, with a low of 25 degrees.
Alexa
Che tempo fa oggi?
In questo momento, a Mueang Saraburi, c'è un cielo nuvoloso, con una temperatura di 29 gradi Celsius. Le condizioni meteo resteranno stabili durante tutta la notte, con una minima di 25 gradi.
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นว่าสามารถตอบโต้ได้ทั้งหมด 2 ภาษาเนาะ มากสุดที่ setting ไว้ สำหรับการปรับตั้งค่า Alexa สัปดาห์นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง The HYPE TECH ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ